คำศัพท์วิชาคณิตศาสตร์ป.2 ตอนที่ 5 คำที่ 1 การบวก
Addition.
การบวก
Addition.
คำที่ 2 การลบ
Subtraction.
การลบ
Subtraction.
คำที่ 3 ทั้งหมด
All together.
ทั้งหมด
All together.
คำที่ 4 ผลรวม
Sum.
ผลรวม
Sum.
คำที่ 5 แตกต่าง
Different.
แตกต่าง
Different.
คำที่ 6 มากกว่า
More than.
มากกว่า
More than.
คำที่ 7 เท่ากับ เท่ากัน
Equal.
เท่ากับ เท่ากัน
Equal.
คำที่ 8 จำนวนเท่าไร
How many?
จำนวนเท่าไร
How many?